สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับผมมีโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นแบรนด์จีนนะครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็มือถือตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ UMI X one S นะครับเป็นมือถือ Quad-Core นะครับความเร็ว หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรม หนึ่ง จิก แล้วก็ ROM สี่ กิกะไบต์นะครับอันดับแรกที่จะให้ดูก็คือส่วนของ packaging นะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยงามจริงๆนะครับแปลกตาแล้วก็ดูหรูหรากว่า แพ็กเกจของโทรศัพท์มือถืออื่นๆทั่วไปแน่นอนนะครับบางเฉียบเลยนะครับเหมือนกับ หนังสือ handbook เลยนะครับเล็กมากเท่าฝ่ามือนะครับผมก็จะเปิดออกไปก็เปิดทีละหน้าเหมือนหนังสือเลยนะฮะแล้วก็เราจะพบกับ เขาจะเขียนรีวิวของสเปคของตัวเครื่องนี้ไว้นะครับทีละหน้าทีละหน้านะครับก็มีภาษาจีนนะครับเขียนไว้ แล้วก็อันนี้เป็นสเปคโดยละเอียดนะครับ อันนี้เป็นกันรอยกันรอยนะครับกันรอย แล้วก็เราจะเห็นมีตัวเครื่องอยู่ นะครับก็มี accessory นะครับอันนี้ก็คือเป็น charger กับสาย Data Link นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอวางนิดนึงนะครับโอเค นะครับก็สำหรับตัวเครื่องนะครับ หน้าจอความกว้าง สี่จุดห้า นิ้วนะครับถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเหมาะมือมากนะครับสำหรับคุณผู้หญิงหรือว่า น้องๆนะครับที่อยากจะใช้โทรศัพท์นะครับบางคนมือเล็กนะครับไม่อยากได้โทรศัพท์ใหญ่เกินนะครับยกขึ้นมาโทรทีนึงเนี่ยนะครับโอ้เพื่อนล้อนะครับไม่เป็นไรนะครับมือถือไซส์เล็กก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ ก็ไซส์ สี่จุดห้า เองนะครับแล้วก็เป็นมือถือ Quad-Core ด้วยแล้วที่สำคัญเป็นแบรนด์จีนด้วยนะครับที่ค่อนข้างทำออกมางานค่อนข้างดีนะครับราคาประหยัดนะครับ อันดับต่อไปเดี๋ยวเรามาเปิดดู ด้านหลังกันดีด้านด้านหลังกันดีกว่านะครับ body ด้านหลังนะครับเป็นพลาสติกค่อนข้างเนื้อดีนะครับแล้วก็ ไม่หนาจนเกินไปนะครับ body นะครับเห็นไหมครับค่อนข้างบางนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมลองแกะให้ดูด้านหลังละกันนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะเล่นโทรศัพท์มือถือจีนเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับว่าเราควรจะดูเนี่ย มือถือดีไม่ดีของจีนเนี่ยดูด้านหลังดีกว่านะครับส่วนหนึ่งนะครับจะบ่งบอกได้ว่ามือถือตัวนี้นะครับ มี ค่อนข้างทำงานดีไม่ดีเนี่ยเราดูที่ด้านหลังแบตนะครับเปิดออกมานะครับเปิดออกมาเลยนะครับทีนี้เพื่อนก็จะเห็นว่าด้านหลังนะครับ UMI เองเนี่ยใส่ใจรายละเอียดนะครับเล็กๆน้อยๆทุกอย่างเลยเขียนทุกอย่างชัดเจนเรียบร้อยมีโค้ดตรงนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็รหัส อี เอ็ม ไอ ชัดเจนกรณีเราแฟลชเครื่อง อี เอ็ม ไอ หายแล้วก็กรอกตรงนี้เข้าไปได้เลย ตัวโทรศัพท์ตัวนี้นะครับแน่นอนเป็นสองซิมนะครับสล็อตหนึ่งเป็น ดับเบิลยู ซี เอ็ม เอ หรือว่า สองจี อ่า สามจี นั่นเองนะครับ สามจี ก็คือสองในคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็อีกสล็อตหนึ่งเป็น จี เอส เอ็ม นะครับ ใส่สล็อตไหนก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะใช้ในการโทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเกิดจะใส่สล็อตที่สำหรับเล่น สามจี นะครับ ต้องใส่สล็อต ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ นะครับ W ตรงนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น สล็อตสำหรับใส่ micro เอส ดี card นะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่ามี สติกเกอร์ต่างๆมากมายนะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกว่า คิว ซี จากโรงงานผ่านเรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปเรามาดูในตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ เปิดดูตัวเครื่อง นะครับ ก็ สำหรับโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ สิ่งแรกๆที่ผมประทับใจก็คืออันดับแรกเลยก็คือนี่นะครับ มีโลโก้ UMI ตอน boot screen ด้วยนะครับ ก็สวยงามอีกแบบ ตอนนี้กำลังเข้าหน้าจอนะครับ ปกติของ Android นะครับ ตัวนี้เป็น Android สี่จุดสอง นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ ใหม่ล่าสุดน่าสนใจด้วยนะครับ แรมก็หนึ่งจิกด้วย หน้าจอก็ชัดมากนะครับ นี่นะครับ หน้าจอ อันดับแรกๆเลยที่ผมชอบก็คือหน้าจอนะครับ แค่ สี่จุดห้า เอง แต่ว่า resolution เนี่ยถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นก็คือ ขนาดความละเอียดระดับ เอช ดี เอช ดี นั่นเองนะครับ ก็ผมลองล็อกอินเข้าไปนะครับ ROM ตัวนี้เป็น ROM ของ UMI ทำเองนะครับ ก็หาโหลดง่ายมากนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีให้โหลดเยอะมากใน เท่าที่ผมตามดูในเว็บ needrom dot com นะครับ ก็เข้าไปโหลดในนั้นได้เลยนะครับ เอามาติดตั้งได้เลย ติดตั้งง่ายมากนะครับ เพราะว่าตัวนั้นเป็น custom ROM นะครับ ก็ อันดับต่อไปเรามาดูที่สเปคกันก่อน นะครับ เราก็รันแอป AnTuTu Benchmark Benchmark นะครับ ดูที่ System อ่านะครับ ดูที่ System นะครับ ก็เป็น UMI x1s นะครับ โมเดล เอ่อ MTK หกห้าแปดเก้า นะครับ แล้วก็เป็น Quad-Core นะครับ แน่นอน แล้วก็หน้าจอ Resolution เห็นไหมครับ ระดับ เอช ดี เลย เจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ มีการ์ดจอนะครับ แล้วก็ RAM นะครับ RAM RAM หนึ่งจิกนะครับ แล้วก็ Memory อย่างที่บอกไป สี่จิกนะครับ ตัวกล้อง ตัวกล้องนะครับ แปดล้านนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้า สองล้านนะครับ ก็ความชัดเนี่ยถือว่าพอประมาณนะครับ ไม่ชัดเท่าพวกกลุ่ม Star นะครับ เท่าที่ผมลอง test ดูนะครับ แล้วก็ Android สี่จุดสอง นะครับ ถือว่าใหม่มากนะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวต่อไปลองดูกล้องกันนิดนึงนะครับ ผมให้ดูกล้องนะครับ ก็ ผมถือว่าก็ค่อนข้างชัดในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ชัดเท่าในอของกล้อง Star ที่ผมลองมานะครับ หรือว่ามือถือโคลนที่เป็นกลุ่ม S กลุ่ม N นะครับ ขึ้นต้นนะครับ โมเดลพวกนั้นผมรู้สึกว่ามีความชัดของกล้องอยู่นะครับ เพราะว่ากล้องเป็นเป็น สิบสาม ล้านแล้วนะครับ แต่ว่าโมเดลเนี้ยเป็นการปรับปรุงจากโมเดลของ เอ็กซ์ วัน ธรรมดานะครับ ก็คือการวาง ซี พี ยู ที่เป็น Quad Core นั่นเองนะครับ ก็ทำให้สเปคต่างๆไม่ได้มีการปรับปรุงมาจากรุ่นที่เป็น Dual Core เลยสักเท่าไหร่เองนะครับ แต่ว่าเด่นๆคือหน้าจอที่ผมชอบก็คือหน้าจอ สี่จุดห้า นะครับ แต่ว่าค่อนข้างทำออกมาได้ชัดนะครับ เพราะว่า ระดับ เอช ดี เนี่ยในหน้าจอ สี่จุดห้า เนี่ยทำให้ภาพพิกเซลที่อัดอยู่ในหน้าจอเท่านี้นะครับทำให้เราดูรู้สึกว่าหน้าจอมันสวยมากนะครับผมก็ค่อนข้างประทับใจในส่วนของหน้าจอหลักๆเลยนอกจากนี้นะครับก็ วัสดุที่ใช้ในการทำหน้าจอนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกของตัวทัชเนี่ยนะครับตัวทัชด้านนอกเนี่ยนะฮะทำมาจากพลาสติกแข็งแรงทนทานนะครับกันรอยได้กันรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างสูงมากนะครับเป็นพลาสติกเขาเรียกว่า Corning Gorilla Glass Type ทู นะครับ จากการ test เนี่ยจะทำให้ กันรอยขีดข่วนได้ดีกว่ามือถือ ในท้องตลาดทั่วๆไปที่ไม่ได้ใช้วัสดุประเภทนี้นะครับแน่นอนนะครับแข็งแรงแน่นอนป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีนะครับจุดเด่นอีกต่อไปนะครับส่วนของมุมนะครับค่อนข้างเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับนะครับนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นมุมต่างๆหรือว่าด้านข้างก็ตามนะครับ จากที่ผมลองเปรียบเทียบดูผมลองใช้นิ้วไป สัมผัสดูเนี่ยนะครับตามมุมตามขอบต่างๆให้ความรู้สึกว่ามัน smooth นะครับเพราะว่ามันมนมันมนทุกจุดเลยนะครับต่างกับมือถือในท้องในกลุ่มมือถือแบรนด์ที่เป็นมือถือโคลนแบรนด์ต่างๆเนี่ยมือถือโคลนของจีนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของมุมตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับจะไม่ค่อยไม่ไม่ถ้าเทียบกับ UMI แล้วเนี่ยผมว่า UMI จะค่อนข้างมีเครดิตที่ดีกว่านะครับเพราะเป็นแบรนด์แล้วด้วย นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับที่จะเล่นมือถือนะครับอย่าลืมนะครับว่า มือถือตอนนี้ในประเทศจีนเนี่ยออกมามีมือถือ เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นมือถือโคลนก็ดีนะครับมือถือแบรนด์อย่างนี้ก็ดีนะครับผมแนะนำว่าถ้าเราจะเล่นมือถือแบรนด์เนี่ย UMI ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยได้สัมผัสกับตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับอย่าลืมนะครับก็สำหรับเว็บเรานะครับ Android Pi นะครับ search เข้าไปใน Google แล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับก็จะเจอกับเว็บของเรานะครับแล้วก็ค่อนข้างทางเราเนี่ยนะครับก็มีมือถือที่จะมารีวิวให้เพื่อนได้รู้จักอีกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือโคลนนะครับหรือว่าเป็นมือถือแบรนด์อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาได้ดูรีวิวของตัวถัดไปดีกว่านะครับรับรองนะครับน่าสนใจแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราลากันไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ